สวัสดีครับ วันนี้ผมช่างใบบางบ่อนะครับ มานำเสนอนะครับ เครื่อง สร้างแสง UV-C นะครับ เพื่อกำจัด เชื้อไวรัสนะครับ สามารถฆ่าเชื้อโควิด-19 ได้นะครับ รูปแล้วมีปลั๊กไฟนะครับ ให้สำหรับเสียบนะครับ ลองไปดูกันเลยนะครับ ว่าหลักการทำงานมันคือยังไงบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ เสียบปลั๊กเลยครับผม
UVC light produced by this device may do harm to humans and animals.
ตัวเครื่องนะครับ ก็จะพูด เป็นภาษาอังกฤษนะครับ
Safe operation is the user's responsibility. Prior to operation, please read the manual carefully. To confirm, please hold power button for 3 seconds to unlock the device.
นะครับ พอเสียบปลั๊กเสร็จแล้วนะครับ ไฟจะกระพริบ3ดวงนะครับ ให้นะครับปลดล็อกโดยการกดปุ่ม power นะครับ 3 วินะครับ
Please press timer button to select duration.
อันนี้ก็คือเครื่องพร้อมแล้วนะครับ แต่เครื่องจะยังไม่ทำงานนะครับ ให้เราตั้งเวลานะครับ ว่าเราต้องการกี่นาทีนะครับ
15 minutes.
อันนี้ 15 30 45 นะครับ
30 minutes.
เลือกเอาตามที่ต้องการเลยนะครับ
50, 30 minutes.
ผมยก ตัวอย่างนะครับ
Please press power button to start.
ตั้งไว้ 30 นะครับ 30 นาทีนะครับ ให้เรากดปุ่มเริ่มนะครับ
Disinfection routine is about to start.
พอกดปุ่มเริ่มนะครับ
To avoid ultraviolet exposure, please leave the room and close the door.
ตัวเครื่องเขาจะ ตรวจจับก่อนนะครับเซ็นเซอร์ก่อนนะครับว่ามีคนสัตว์ ที่อยู่ในห้องนั้นหรือเปล่านะครับ ถ้ามีคนอยู่ในห้องนะครับ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะปิดห้องนะครับ แล้วก็ออกไป ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ โอเค แล้วพบกัน หลัง การทดสอบอีกทีหนึ่งครับ มาชม ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ในการทดลอง เปิดเครื่อง UVC นะครับ หลังจากตัวเครื่องนะครับ ตรวจจับนะครับ บุคคลแล้วไม่พบสิ่งมีชีวิตนะครับ เครื่องก็จะเปิดเองอัตโนมัติขึ้นมานะครับ ตามระยะเวลาที่เรา เลือกไว้นะครับ 15 นาที 30 นาที หรือ 45 นาทีนะครับ ปล่อยให้เครื่องทำงานไปจน จบกระบวนการนะครับ ทีนี้จะทดสอบนะครับ โดยการเปิดประตูเข้ามานะครับ ว่าจะ ป้องกัน อันตรายได้ไหมนะครับ จากภาพเลยนะครับ เปิดประตูเข้ามาตัวเครื่องดับเองอัตโนมัตินะครับ ปลอดภัยแน่นอนนะครับ หายห่วงเลยนะครับ การันตีนะครับ โดยช่างใบบางบ่อนะครับ ซื้อติดบ้านไว้นะครับ เครื่องนี้ก็ประสิทธิภาพก็สามารถฆ่าเชื้อโควิด-19 ได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมการรีวิวนะครับ เครื่อง กำเนิดแสงนะครับ เรียกว่า UVC นะครับ เพื่อฆ่าเชื้อโควิด-19 นะครับ ห้องก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับ เหมือนเอาที่นอนไปตากแดดนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะครับ พบกับช่างใบบางบ่อนะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ